กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานกันต่อครับในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของชาวสยามซึ่งเชื่อกันว่าฟันดำถึงจะดีเพราะอะไรถึงเปลี่ยนรสนิยมเป็นฟันขาว ไปติดตามหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับฟันคืออาวุธคู่กายสำหรับเอาชีวิตรอดของมนุษย์ ได้ใช้ทั้งกัดเพื่อต่อสู้หรือบดเคี้ยวอาหาร ภาพลักษณ์ของฟันที่เราคุ้นเคยกันดี คือจะต้องมีฟันเรียงสวยและมีสีขาวแต่ในอดีตทัศนคติเรื่องสีฟันของคนไทยต่างออกไป ฟันดำถึงจะดี ย้อนกลับไปสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ชาวสยามจะนิยมฟันสีดำ ชิงชังฟันสีขาว จากบันทึกของนิโคลัส เชเวสชาวฝรั่งเศสระบุว่าสิ่งที่ผู้หญิงสยามไม่อาจทนดูพวกเราได้ ก็คือตรงที่พวกเรามีฟันขาว และพวกนางเชื่อกันว่า ภูตผีปีศาจเท่านั้นที่มีฟันขาว และเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่มนุษย์จะมีฟันขาวเหมือนสัตว์เดรัจฉานตั้งแต่ในวัยเด็กเป็นต้นมาชาวสยามจึงขัดฟันให้มีสีดำสนิทโดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อเคลือบฟันด้านหน้ามีลักษณะเหมือนชาวอินเดีย นอกจากนี้การเคี้ยวหมากก็เป็นอีกวิธีที่จะทำให้ฟันเปลี่ยนเป็นสีดำหรือสีนิลเห็นได้จากจดหมายเหตุลาลูแบร์เรื่องผลการกินหมาก ครานี้เพราะหมากและพลูทำให้เคละหรือน้ำหมากเป็นสีแดงเพราะมีปูนป้ายไปในจีบพลูด้วยเมื่อเช่นนั้นก็ละยางและสีให้ติดริมฝีปากและฟันผู้เคี้ยว ที่ปากนั้นบ้วนน้ำหมากเลยออกมาและยางหมากจับก็ลอกได้แต่ฟันนั้นจับกรังทีละเล็กละน้อยจนเป็นสีดำ เพราะฉะนั้นคนที่พอใจสะอ้านกายก็ย้อมฟันให้ดำโดยเหตุที่ถ้าไม่ทำเช่นนั้นเสียแล้วน้ำหมากของหมากพลูที่ผสมปูนเคลอยู่ตามฟันขาวทำให้ไม่น่าดูเหมือนคนสามัญจับเฟ้ออยู่ชาวสยามยุคนั้นเชื่อว่าการมีฟันดำหรือสีฟันสีนิลเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความแข็งแรงความสวยงามของฟันเห็นได้จากกลาบห่อโคลงนิราศทานโศกของเจ้าฟ้ากุ้งที่ชมฟันผู้หญิงว่า พิษฟันรันเรียงเรียบเป็นระเบียบเปรียบแสงนิล และบทชมโฉมนางสีดาที่ว่าพิษทนดังนิลอันเรียบราย จากข้อความกาบของห่อโคลงนิราศทานโศกและบทชมนางสีดาจากเรื่องรามเกียรติ์ ชี้ให้เห็นว่าสีฟันที่งามในทัศนคติของผู้ประพันธ์นั้นสีออกไปทางดำสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นยุคแห่งการเปิดรับสิ่งใหม่ ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองหลังการทำสนธิสัญญาเบาริงส่งผลให้ชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศเป็นจำนวนมาก เป็นเหตุให้สยามต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อเกิดความศิวิไลย์ การรับวัฒนธรรมจากตะวันตก ได้ส่งผลให้วิถีชีวิตของชาวสยามบางกลุ่มเริ่มเปลี่ยนไป เช่นกษัตริย์ราชวงศ์และชนชั้นสูง หลังพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จเยือนยุโรปเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2440 ทัศนคติเรื่องสีฟันของพระองค์ก็ได้เปลี่ยนไป จุดเปลี่ยนของฟันจากดำเป็นขาว ดังปรากฏหลักฐานในพระราชหัตถเลขาของพระองค์เอง ที่ทรงมีถึงสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเป็นฉบับแรก 7 เมษายน พุทธศักราช 2440 ได้ลงมือเอาถ่านถูฟัน มันเค็มๆคลื่นไส้ ต้องเอาทั้งดุ้นเข้าถูพอบางๆออกไปได้ และเห็นขาวซีกเดียว อยู่ข้างจะเบื่อเต็มที พรุ่งนี้หมอมารับจะจัดการ ลืมตัวจะเรียกกินหมากร่ำไป ตั้งแต่แม่เล็กไปแล้ว ได้กิน2 คำเท่านั้น ทรงกล่าวถึงการขัดพระทนอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น พระการใหญ่ในเรื่องขัดฟัน ประดักประเดิดเต็มที วันนี้เกือบจะว่าถูกยังค่ำได้ ต้องสำเร็จกันด้วยมีด พอหินปูนหมดข้างนอก แต่ยังเคลอะคละน่าเกลียด ฉันเห็นอัศจรรย์ที่หินปูนเข้าใจว่าน้อย พอขูดเข้าแล้ว ฟันเล็กลงเป็นกอง คาดการว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเพิ่งเริ่มมาขัดพระทนให้ขาวตามแบบฝรั่ง เมื่อเสด็จไปยุโรปครั้งแรก เพื่อปรับตัวให้เป็นไปตามอารยประเทศ ที่จะเสด็จไปเยือน สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยิ่งเห็นได้ชัดเจนว่า ชนชั้นนำของสยามนิยมฟันขาว เพราะรัชกาลที่ 6 ประกาศไว้ชัดเจนว่า ทรงนิยมฟันขาวและชังคนฟันดำ ในยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม ถือเป็นจุดเปลี่ยนเรื่องสีฟันอย่างจริงจัง เพราะรัฐบาลได้ออกประกาศชักชวนเชิงบังคับ ให้เลิกกินหมาก ออกเมื่อวันที่ 25 มกราคม ปีพุทธศักราช 2482 คณะรัฐมนตรีมีมติว่า ให้กระทรวง ทบวง กรม แนะนำชักชวนข้าราชการเลิกรับประทานหมาก ต่อมาเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมในปีเดียวกัน มีการประกาศชักชวนข้าราชการ กระทรวงกลาโหม ให้เลิกกินหมาก มีการชี้แจงโทษของการกินหมาก เช่นสมัยนี้ฟันดำ กลับกลายเป็นสิ่งไม่เจริญอารยธรรมในประเทศต่างๆ เห็นว่าการกินหมากไม่เป็นประเพณีที่เหมาะสมเลย หมากไม่ได้เพิ่มความงามประการใดให้แก่วงหน้า แต่กลับทำให้หน้ากล้าน และดูแก่เกินอายุอีกด้วย เรื่องฟันขาวฟันดำอย่างในปัจจุบันนั้น มีจุดเริ่มต้นสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็จริง แต่กว่าจะจูงใจผู้คนให้หันมามีฟันขาวก็ล่วงเลยมาจนถึงยุคของจอมพลป.พิบูลสงคราม แม้ในระยะแรก เรื่องของสีฟันจะอยู่ในกลุ่มชนชั้นนำของสยาม เมื่อเวลาผ่านไป ความนิยมได้กระจายเข้าสู่คนกลุ่มอื่น ดังจะเห็นได้จากเมื่อชาวสยามของเราฉีกยิ้ม ริมฝีปากจะค่อยๆยกตัวขึ้น ให้ฟันแทรกออกมา เพื่อให้เห็นฟันสีขาวที่ตัดกับริมฝีปากสีชมพูแดง อันถือเป็นเสน่ห์บนใบหน้า ฉะนั้นจะฟันดำหรือฟันขาวก็คือฟันเราชาวสยาม ซึ่งในบันทึกของรัชกาลที่ 5 เดิมทีคนไทยกินหมากจนฟันดำจึงจะถือว่าสวย เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จไปพระราชดำเนินประพาสยุโรปครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2440 มีการขัดพระทนให้ขาวขึ้นเช่นกัน โดยหมอไรเตอร์ หรือพระยาประเสริฐศาสตร์บำรุง เป็นผู้ขัดพระทน และขูดหินปูนถวาย หลังขัดพระทนแล้ว พระองค์ทรงงดเสวยพระศรีหรือหมากระยะหนึ่ง เพื่อไม่ให้พระทนหรือฟันกลับมาดำอีก เกี่ยวกับการขัดพระทนฟันดำให้ขาวขึ้นนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์ในพระราชหัตถเลขา เมื่อเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรป ปีพุทธศักราช 2440 เล่มที่ 1 ว่า วันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายน พระการใหญ่ในเรื่องขัดฟัน ประดักประเดิดเต็มที วันนี้เกือบจะว่าถูยังค่ำได้ ต้องสำเร็จด้วยมีด พอหินปูนหมดข้างนอก แต่ยังเครอะคระน่าเกลียด ฉันเห็นอัศจรรย์ที่หินปูนเข้าใจว่าน้อย พอขูดเข้าแล้ว ฟันก็เล็กลงเป็นกอง แม่เล็กทายถูกว่า หน้าคงไม่บ้านัก แต่ก็ขันพอใช้อยู่ และบันทึกวันที่ 12 เมษายนตอนหนึ่งที่ว่า กินข้าวแล้วช่างมาชำระฟัน เป็นคนอเมริกัน มืออยู่ข้างจะหนักเต็มที ยาที่ใส่เป็นอะไร ฟังไม่เข้าใจ เห็นเป็นรสสารส้มกับกรด ไม่ยักหมดแต่เบื่อเต็มทีต้องหยุด แต่กระนั้นยังเป็นคล้ายๆนกกระจอกไปข้างหนึ่ง เรื่องกระสันหมากไม่ได้ลืมเสียเลย แต่วันนี้คำเดียวเท่านั้น การขัดพระทน การงดเสวยหมาก ในพระราชนิพนธ์ข้างต้น แสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงทันสมัย และตระหนักความสำคัญในภาพลักษณ์ให้มีความศิวิไลและทัดเทียมกับชาวตะวันตกนั่นเอง และก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ